สวัสดีครับ พบกับผมกับ a Big Fish Channel วันนี้เปลี่ยนแนวกันบ้างครับ ด้วยความอยากกินต้มยำปลาม้าก็เลย มาลงแพ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวๆอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น ลูกกุ้งฝอยนะครับ เกี่ยว มาลองดูกันครับว่าจะได้ตัวไหม แล้วก็ติดคันตกกุ้งมา เผื่อจะได้กุ้งแม่น้ำไปเผาสักนิดหน่อยนะครับ ไปครับ ไปตกปลากัน
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always
มาแล้วครับ ปลาม้าตัวแรกสำหรับวันนี้
there's nowhere else to go.
อันนี้ลูกปลาม้าเลยครับ ไซส์จิ๋วๆเลยครับ
Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead.
เดี๋ยวเราใส่กระชังไว้เป็นปลาหมายก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวปล่อยไปเพราะว่าตัวเล็กมาก ตัวที่สองมาแล้วครับ เป็นตะเพียนหางแดงครับ ไซส์ดีเลยครับ กินลูกกุ้งครับ มาแล้วครับ ปลาม้าตัวที่สอง ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิด แต่ก็ยังเป็นรุ่นลูกอยู่ครับ ครับ
And there's no more fears left in me.
แล้วก็กินติดๆกันเลยครับ เออ น่าจะเป็นลูกปลาเทโพครับ นานาคิดว่าเป็นปลาอะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ตัวนี้กินคันตกกุ้งครับ เปลี่ยนเป็น ใช้ลูกกุ้งตกในเรื่องเลยครับ
You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With Your love, find my rest and I can see you lead me.
ได้เพิ่มมาอีกตัวครับ เป็นปลาหนวดคาม เป็นปลาหายากเลยครับ เดี๋ยวปล่อยมันไปนะครับ
All I ever need.
จะได้อยู่คู่กับแม่น้ำของเราต่อไป ดูสิ หนวดยาวเฟ้ยเลย
My world again. Your love is all I ever need.
ผลงานปลารวมวันนี้ครับ
Feel my
ก็จะมีปลาม้าสองตัว น่าจะเป็นลูกปลาสายยูครับสองตัว มีตะเพียนหางแดงหนึ่งตัว
So I can
ตะเพียนหางแดงสองตัวครับ แล้วก็มีปลากระมังหนึ่งตัว ส่วนเจ้าตัวนี้ ผมไม่แน่ใจครับว่าเป็นปลาอะไร นานาช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่ามันคือปลาอะไรครับ กินลูกกุ้งเหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปลงแพตกปลาค้นหาปลาม้าตามล่าปลาม้ากันเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ a Big Fish Channel วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.